มาครับฮัลโหลครับวันนี้จะสอนวันนี้จะมาสอน
เปลี่ยนเน็ต
combo นะครับ combo แบบนะครับ
กูเปลี่ยนกูเปลี่ยนเน็ตก่อนแป๊บนึงเน็ตกูปิง
โอเคครับ ตอนนี้ก็จะมาสอน combo นะครับ combo คือสไปกี้ไทเรผลดอแล้วก็บัตรอิเล็กโตคาบูชา stack ก็จะประมาณประมาณนี้เลยนะครับ เมลีอะไรวะมันอ่านว่าเมลีเหรอเออเมลีสองภาษา defense สองภาษา Blox Fruits สองภาษา นี่นะครับ เราจะมา test กับไอ้นี่นะครับไอ้นี่ตัวประกอบนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะแปะ combo ไว้ให้
เนาะ
ตรงซ้ายตรงนี้ เดี๋ยวค่อยเอาไปตัดต่อเอา นี่อย่างแรกก็ต้องแซดมา
ผมควรดังเนาะ
กูกูขอหยุดไม่ไหวไอ้เหี้ยแม่ง
ดึง
คอมโบ
นี่นะครับ
กลางกลางคอมโบโคตรกลาง
ก็ประมาณ เก้าพัน นะครับ
ไม่แรง
นี่ครับเด็ดมันก็จะกลางๆนะครับ เห็นไหมครับ ปล่อยมันครับ นี่เผื่อๆเราได้ อันนั้นแล้วก็มาทำมันอีกครั้งหนึ่ง
นะ
แล้วมันก็จะตายหานะครับ นี่เห็นไหม นี่มันจะกลายเป็นเลโก้แบบนี้เลยนะครับ
โอ้โห
แล้วเราก็จะแคปรูป เราได้รูปมันฟรีมาแล้วนะครับหนึ่งตัว โอเคครับ สวัสดีครับ ก็ฮัลโหลครับก่อนจะไปแล้วครับผมขอฝากลิงก์นี้ที่ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากช่องผมด้วยนะครับ ช่องนี้นะครับ ช่องนี้เห็นไหมครับผมกำลังเด็กทำมาหากินอยู่นะครับ ขอฝากติดตามช่องด้วยนะครับ แล้วก็ที่พี่ผมดิส Rampage นะครับ ใครสนใจเข้า อ่า เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ดิสไว้นะครับ นี่ลิงก์ยอเทสมีเข้าหน้าอยู่แล้วประมาณประมาณห้าร้อย ห้าร้อยเจ็ดสิบหกคนนะครับ ใครสนใจก็เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ดิสไว้ใครสนใจเข้าประเทศแกงหรือว่าเข้าประเทศเยอะอะไรเงี้ยแรงสามแรงสี่แรงห้านี่มันนะครับ ใครที่สนใจติดต่อเป็น partner ก็ ทัก พี่อะไรวะพี่ปอนเอ็กซีโซโบเลยนะครับคนนี้นะครับ เห็นไหมฮะทักเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอฝากช่องผมไว้เท่านี้ละครับขอบคุณครับสวัสดีครับ